ใครกำลังมองหานิสสัน ALMERA นะคะ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ตัว Sportech นะคะ คันนี้วันนี้มิ้นมีมาแนะนำแล้วนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โล สนใจคันนี้นะคะ เราไปดูในคลิปเต็มกับมิ้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับมิ้นอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งนั่นเองนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าวันนี้มิ้นมีรถนะคะ เข้าใหม่มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถยนต์อีโก้คาร์นะคะ ของแบรนด์นิสสันนะคะ ได้เป็นนิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง ตัว E ตัว Sportech นะคะ สีดำคันนี้นะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมิ้นจะพาชมนะคะว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะลูกค้า ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ไฟด้านหน้าตัวนี้ได้เป็นแบบ multi-reflect นะคะ แบบฮาโดรเจนนะคะ ลูกค้าตัวนั่นนี้นะคะ เป็นแบบไฟแบบฮาโดรเจนมาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ คู่หน้านะคะ มาให้คู่หน้าเลยนะ พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหน้านะคะ เป็นชุดแต่งของตัว Sportech จากโรงงานนั่นเองนะคะ ด้านหน้าได้เป็นกระจังด้านหน้าสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมด้วยนะ นี่สีดำคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆจากโรงงานให้ลูกค้าดู ล้อแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ เป็นล้อแม็กที่ติดมากับตัวรถนะคะ ของตัวนิสสัน ALMERA คันนี้นะคะ ลูกค้า เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัว Sportech นะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ชุดแต่งนะคะ สปอยเลอร์ แล้วก็รอบคันมาให้นะคะ ส่วนไฟด้านข้างนะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟมันไฟกระจกพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับสัญญาณเตือนนะคะ ด้านข้างให้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่ที่สำคัญตัวนี้นะ ได้เป็นที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบสีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถนะ ภายในของตัวนิสสัน ALMERA นะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำแต่ว่าเดินด้ายตะเข็บด้วยสีสีแดงนะคะ ภายในจะเป็นตรงกลางจะเป็นแบบว่าเป็น ผ้าใยสังเคราะห์นะคะ ให้ความนุ่มนวลนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะว่าถ้าเบาะผ้าเนี่ยจะให้ความแบบว่าไม่ร้อนนะคะ แล้วก็เวลาลูกค้านั่งเดินทางไกลๆนะคะ จะสะดวกสบายนะคะ ไม่ไม่เจ็บนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวโครงสร้างของตัวรถคันนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ลูกค้ารอยน็อตนะคะ รอยน็อตนะคะ ไม่มีหมุน ไม่มีขยับใดๆเลย ไม่มีรอยอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะรอยเม็ดอาร์ตอย่างเดิมๆนะคะ ตัวนี้ได้เป็น scuff plate นะคะ สีโครเมียมด้านข้างทั้งสี่ด้านเลยนะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะนี่ ส่วนทางด้านข้างประตูนะคะ ก็ลูกค้าจะได้เห็นนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยตัวสีของตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้รถอีโคคาร์นะ ตัวนี้นิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง อี เนี่ย เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย หรือว่า หนึ่งจุดสอง ลิตรนั่นเองนะคะ ถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะลูกค้าแต่ว่าสามารถรองรับได้ถึงน้ำมัน อี ยี่สิบ นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้เติมน้ำมันเข้ามานะคะ ความบรรจุน้ำมันนะคะ สามารถบรรจุได้ สี่สิบเอ็ด ลิตรนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์อีโก้คาร์ พันสอง นะคะ แต่ว่าบรรจุน้ำมันได้ค่อนข้างที่จะเยอะนี่ โฉมด้านท้ายของตัวรถบอกเลยว่าได้เป็นความ Sportech คือชุดแต่งมาพร้อมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าจะสังเกตว่าด้านข้างตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์สีดำนะคะ เป็นสีดำนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงสปอยเลอร์ด้านบนนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ได้เป็น Nissan ALMERA หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ตัว Sportech อ่ากันชนด้านหลังนะคะ ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับอ่าเขาเรียกอะไรเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะสามจุดเลย ไฟด้านหลังสวยๆนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะลูกค้า เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วบอกเลยว่าใครที่อยากได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ สี่พัน บาท อันนี้ในกรณีที่ลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าที่ฟรีดาวน์นะคะ พนักงานที่เริ่มทำงานนะคะ รายได้ประมาณสักหมื่น หมื่นสอง หมื่นห้านะคะ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ เครดิตดี จัดฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ เห็นไหมคะ ด้านหลังนะคะ มีที่ <coughs> พักแขนให้ด้วยนะคะ ลูกค้า มีที่วางแก้วมาให้สองใบด้วยนะ นี่อำนวยความสะดวกนะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะ คันนี้มา <coughs> ส่วนกระจกด้านข้างนะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ นี่เห็นไหมกระจกนะคะจะมีโลโก้ของทาง นิสสันอยู่นะคะ แสดงว่ารถคันนี้นะคะ ติดตั้งกระจกเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่า ถอดออกแต่อย่างใดนะคะ ส่วนภายในนะ ภายในได้เป็นแบบว่า เซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้นให้ดูเลขไมล์นะคะอของตัวนี้นะคะ ที่ว่าบอกเลยว่า รถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เราไม่มีกับสีกอไม้นะคะ หรือว่า เราดูแลรถเลือกคัดเกรดรถเกรด เอ มาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเลย คันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังนะคะ มัลติฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กมาให้สองจุดนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแอร์แบ็กให้สองจุดนะคะ ลูกค้า ส่วนฟังก์ชันตรงกลางก็จะเน้นใช้งานนะคะ ขับขี่ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็เชื่อมต่ออ่า ยู เอส บี ได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบห้า speed นะ เบรกมือเป็นแบบเบรกมือ manual นะคะ แบบนี้อยู่นะคะ แต่ว่าภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้าถึงแม้ว่า <coughs> จะเป็นรถที่แบบเครื่องยนต์ พันสอง อีโก้คาร์ แต่ว่าแบรนด์ของอตัวนิสสันเนี่ยเขาให้ชุดแต่งมาเป็นแบบทรงสปอร์ตนะคะ สปอร์ตมากขึ้น แล้วก็บอกเลยว่าผ่อนแค่ประมาณ สี่พัน เองนะ ลูกค้าผ่อนโอ้ผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์เลยนี่ เห็นไหมลูกค้าดูโครงสร้างของตัวรถด้านข้างด้านหน้านะคะ รอยน็อตนะคะ รอยน็อตแล้วก็รอยเม็ดอาร์ตรอยสีนะคะ เดิมๆของตัวรถนะคะ ลูกค้าจะการันตีได้ระดับหนึ่งว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะคะ หรือว่าจมน้ำแต่อย่างใดนะ ดูหน้าจอเลขไมล์นะคะ ลูกค้า เลขไมล์อ่าจริงๆตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน โลนะคะ ตัวนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี ด้วยเดี๋ยวมิ้นพาชมห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าหน่อยนะคะ ว่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ที่ พันสอง นะคะให้กำลังแรงม้าประมาณ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ของแบรนด์นิสสันนะคะ อีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ที่แบบว่า ขายดีนะลูกค้า ขออนุญาตนะคะ หาก่อนอ่านี่มา แล้วเราดูนะคะ โครงสร้างของตัวรถนะคะของตัวนิสสัน ALMERA คันนี้นะ บอกเลยว่าวัยรุ่นหรือใครที่เพิ่งเริ่มทำงานหรือเป็นรถยนต์คันแรกนะคะ อยากผ่อนสบายๆแนะนำคันนี้เลยนี่ฝากระโปรงด้านหน้าด้านบนนะคะ ลูกค้าดูนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยอ่าฝากระโปรงด้านบนนะคะ ยังอยู่เดิมๆไม่มีรอยอ่าแต้มสีหรือว่ารอยบุบนะคะใดๆเครื่องหมายมอกนะคะ โลโก้นะคะของทาง นิสสันนะคะยังอยู่เดิมๆนะคะ ลูกค้าดูรอยน็อตนะคะ ด้านบนคานด้านบนนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะบอกเลยว่า ลูกค้าได้เห็นเครื่องยนต์นะคะที่สภาพที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าดู รถจะยังไม่มีแบบรอยเลอะหรือว่ารอยน้ำมันใดๆนะคะนี่ตรงนี้จะเป็น ที่ที่ปิดนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นแบรนด์ของนิสสันนะคะ นั่นแสดงว่าคันนี้นะคะไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนมาด้านหน้านะคะ ลูกค้านี่เห็นไหมคันด้านหน้านะคะ ยังอยู่เดิมๆนะจริงๆรถที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเราคัดเกรดรถมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะนี่เมื่อสักครู่นี้จะเป็นแผ่นเพจเนาะแสดงถึงปีผลิตของรถคันนี้นะอ่ะ เห็นไหมคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าถ้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถที่จะเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เราเปิดให้ทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะลูกค้านักขัตฤกษ์แล้วก็ไม่หยุดแล้วมิ้นเสนอราคาคันนี้อีกคันหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เจ้าตัว นิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ตัว Sportech คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะลูกค้า ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แค่ดีๆจัดฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้ารายได้ประมาณสัก หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวไปเลยนะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวฝากให้ลูกค้านะคะ ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องทางของเราด้วย เพราะว่าลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะ รถที่เราเข้ามาใหม่และอัปเดตให้ลูกค้าดูนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ที่เราให้ไว้นะคะ แล้วก็โทรมาตามเบอร์ที่เราให้ไว้ได้เลยค่ะ